คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก เย้
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดสนุก วันนี้อยู่กับพี่สโตนในช่วงคำถามชวนคิดสนุกครับ วิธีการเล่นเกมนี้ไม่ยากเลยนะครับเด็กๆจะต้องตั้งคำถามเก็บข้อมูลและหาคำตอบให้ได้ว่าสิ่งปริศนาในวันนี้คืออะไรครับ ซึ่งเรื่องที่เราจะมาถามกันในวันนี้ครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเป็นเรื่องที่สมาชิกคิดสนุกต้องใส่ใจกันมากๆเลยครับนั่นก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับ วันนี้พี่สโตนไม่ได้มาคนเดียวนะครับแต่มากับสมาชิกคิดสนุกสองครอบครัวด้วยกันไปพบกับเขากันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับน้องแซมมี่สวัสดีครับน้องสมายนะครับสวัสดีคุณแม่ด้วย โอ้โหมากับคุณแม่เลยนะครับวันนี้เป็นวันแม่ใช่ไหมครับก่อนจะเริ่มเล่นเกมกัน กอดคุณแม่หนึ่งทีครับ
กอดคุณแม่หนึ่งที
อ่าน่ารักมากเลยครับการกอดเป็นวิธีการแสดงความรักแล้วก็การให้ความสุขกับคนที่เรารักได้ง่ายๆเลยนะครับ วันนี้นะครับหมวดที่เราจะมาเล่นเกมกันคือเรื่องของสัตว์ที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศครับ เด็กๆครับในบรรดาสัตว์ทั้งหมดในโลกของเรานะครับจะมีสัตว์บางชนิดครับที่มีความสำคัญมากๆนะครับสัมพันธ์ไปกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆบนโลกของเราอย่างเช่นฉลามที่เรากลัวกันนะครับแต่จริงๆแล้วเขาทำหน้าที่ครับช่วยกินปลาเล็กๆหรือดาวทะเลนะครับซึ่งถ้าเขาหายไปนะครับปลาเล็กๆหรือดาวทะเลจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นครับและก็จะทำให้ปะการังนะครับเสียหายหรือลดลงได้นะครับเพราะว่าเขาจะคอยกัดกินปะการังนั่นเอง เอาละครับตอนนี้เราก็ได้รู้จักกับสัตว์ที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นเกมคำถามชวนคิดสนุกกันดีกว่ามาทายกันว่าสัตว์ในวันนี้จะเป็นตัวอะไรครับ ขอคำถามที่หนึ่งจากน้องแซมมี่ครับ
เป็นสัตว์น้ำใช่หรือไม่
สัตว์ชนิดนี้เป็นสัตว์น้ำใช่หรือไม่ แอนแอดไม่ใช่นะครับไม่ใช่สัตว์น้ำครับ คำถามข้อที่สองน้องสมายครับ
สัตว์ตัวนี้เป็นสัตว์ปีกใช่หรือไม่
สัตว์ตัวนี้เป็นสัตว์ปีกใช่หรือไม่ พี่สโตนต้องบอกว่าใช่นะครับ เขามีปีกครับบินได้ด้วย คำถามข้อต่อไปจากคุณแม่น้องสมายครับ
อืมสัตว์ตัวนี้มี ออกลูกเป็นตัวใช่หรือไม่
สัตว์ตัวนี้ออกลูกเป็นตัวใช่หรือไม่ แอนดไม่ใช่นะครับ เอาละครับขอคำถามข้อต่อไปนะครับจากคุณแม่น้องแซมมี่ครับ
สัตว์ชนิดนี้เอ่อ กินน้ำผึ้งเป็นอาหารใช่ไหมคะ
สัตว์ชนิดนี้กินน้ำผึ้งเป็นอาหารใช่หรือไม่ แอนดไม่ใช่นะครับแต่เป็นคำถามที่ดีครับพี่สโตนจะบอกว่า สัตว์ชนิดนี้มีความเกี่ยวข้องกับน้ำผึ้งครับ เอาละครับเด็กๆทางบ้านรู้กันหรือยังครับ ถามข้อต่อไปได้เลยครับน้องสมาย
สัตว์ตัวนี้กินน้ำจากเกสรดอกไม้ใช่หรือไม่
สัตว์ตัวนี้กินน้ำจากเกสรดอกไม้ใช่หรือไม่คำตอบก็คือปิ้งปองใช่แล้วครับน้องสมาย ถามได้ดีมากๆครับเชื่อว่าตอนนี้หลายคนน่าจะรู้แล้วนะครับว่าคือตัวอะไรเรายังเหลืออยู่อีกสองคำถามนะครับมาถามเพื่อความแน่ใจกันดีกว่าคำถามข้อต่อไปข้อที่หกครับ
มีสีน้ำตาลสลับสีดำใช่หรือไม่
สัตว์ชนิดนี้มีสีน้ำตาลสลับสีดำใช่หรือไม่ ปิ้งปองใช่แล้วครับ แถมให้ด้วยครับมีสีเหลืองด้วยเหลืองน้ำตาลดำสลับกันไปเป็นตัวอะไรครับเด็กๆรู้กันแล้วหรือยัง และคำถามข้อสุดท้ายจากน้องสมายถามว่า
สัตว์ตัวนี้มีเหล็กในใช่หรือไม่
สัตว์ตัวนี้มีเหล็กในใช่หรือไม่คำตอบก็คือปิ้งปองใช่แล้วครับสัตว์ตัวนี้มีเหล็กในอยู่ที่ก้นของเขาครับก็ต้องระวังให้ดีนะครับอาจจะโดนต่อยเอาได้นะครับถ้าไปอยู่ใกล้ๆกับเขา น้องแซมมี่ครับน้องสมายครับรู้แล้วหรือยังครับว่าเป็นสัตว์อะไร
รู้แล้วค่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นครับตอบให้ดังๆให้พี่สโตนชื่นใจเลยว่าสัตว์ที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศตัวนี้ก็คือ
ผึ้งค่ะ
ผึ้งเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ เย้เก่งมากๆเลยนะครับน้องสมายน้องแซมมี่ รู้ได้จากคำถามข้อไหนครับว่าคือผึ้งครับเริ่มที่น้องแซมมี่ครับ
มีสีเหลืองกับน้ำตาลแล้วก็ดำค่ะ
อืม สีของผึ้งเนี่ยชัดเจนมากเลยนะครับเหลืองดำน้ำตาลเยี่ยมมากๆครับ แล้วน้องสมายล่ะครับรู้ได้จากคำถามข้อไหนครับ
กิน น้ำจากเกสรดอกไม้ค่ะ
อืม ใช่แล้วครับเป็นอีกหนึ่งคำถามที่ดีมากๆเลยนะครับ เมื่อพูดถึงผึ้งนะครับเด็กๆรู้กันไหมครับว่าผึ้งนั้นมีประโยชน์อย่างไรบ้างน้องแซมมี่ว่ายังไงครับ
ผึ้งช่วยผสมพันธุ์ดอกไม้ให้ระบบนิเวศสมบูรณ์ค่ะ
อืมช่วยให้ระบบนิเวศสมบูรณ์นะครับช่วยให้พืชพันธุ์เนี่ยมีการเจริญเติบโตแล้วก็มีสายพันธุ์ใหม่ๆมากมายเลยนะครับ แล้วน้องสมายล่ะครับคิดว่าไงบ้างครับ
ผึ้งผลิตน้ำผึ้งให้มนุษย์เอาไปสร้างเป็นยารักษาโรคค่ะ
อือหือผึ้งนี่เยี่ยมจริงๆเลยนะครับนอกจากจะช่วยโลกของเรานะครับก็ยังช่วยเราด้วยใช่ไหมครับเป็นยารักษาโรคสร้างยารักษาโรคให้เราอีกโอ้โหสุดยอดจริงๆวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวทั้งสองด้วยนะครับน้องแซมมี่น้องสมายที่มาร่วมกิจกรรมมาร่วมเล่นเกมกันในวันนี้นะครับ แล้วมาเล่นด้วยกันใหม่นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กๆรู้ไหมครับว่าพืชมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มนุษย์ใช้กินนะครับ เกิดจากการผสมเกสรของผึ้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขาดผึ้งไปแล้วก็มนุษย์อาจจะเกิดวิกฤตการขาดแคลนอาหารครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าผึ้งตัวเล็กแบบนี้นะครับจะมีความสำคัญต่อมนุษย์อย่างเรามากขนาดนี้ครับ แต่ปัจจุบันนะครับจำนวนของผึ้งนะครับลดลงเป็นอย่างมากเลยนะครับเนื่องจากมนุษย์นั้นใช้ยาฆ่าแมลงแล้วก็ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับไม่ดีเลยนะครับเห็นแบบนี้แล้วสมาชิกคิดสนุกอย่างพวกเราเนี่ยก็ต้องช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมรักโลกเพื่อดูแลให้ผึ้งนั้นอยู่กับเราไปนานๆนะครับ และตอนนี้ครับเราไปดูวิธีการรักโลกจากน้องเปโซกันดีกว่าไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ น้องเปโซค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข สองร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ วิธีรักโลกของน้องเปโซ คือการปลูกต้นไม้ค่ะ น้องเปโซชอบปลูกต้นไม้ค่ะ โดยเฉพาะพืชผักสวนครัว ที่บ้านน้องเปโซปลูกพืชผักสวนครัวไว้หลายชนิดเลยนะคะ เช่น มะนาว พริก กะเพรา และผักอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ได้เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลก แถมยังให้ประโยชน์กับเราที่ได้ทานผักปลอดสารพิษ และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีวิธีรักโลกแบบไหนกันบ้าง อย่าลืมมาเล่าให้น้องเปโซฟังกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณวิธีการรักโลกดีๆจากน้องเปโซด้วยนะครับแล้วถ้าเด็กๆทางบ้านคนไหนนะครับมีวิธีรักโลกในแบบต่างๆอยากมาแนะนำอยากมาเล่าให้พี่สโตนฟังนะครับก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกคิดสนุกและส่งเรื่องราวเข้ามาได้เลยที่ Facebook Fanpage คิดสนุกครับทางนี้เลย ส่งเข้ามาเยอะนะครับ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วนะครับแต่ความสนุกยังไม่หมดนะครับเด็กๆเด็กๆสามารถกลับมาพบกับรายการคิดสนุกได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปทางช่อง ALTV ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลขสี่วันนี้พี่สโตนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเด็กๆสวัสดีครับ